สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหวาก็จะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาเราทุกคนนมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ของเรา ให้เราได้นึกถึงพระเจ้าของเราด้วยกัน ให้เราได้คิดว่าทำไมพระเจ้าของเราจึงสมควรแก่การสรรเสริญ พี่จะให้เวลาน้องๆคิดนะครับ 1 2 3 ทำไมพระเจ้าของเราจึงสมควรแก่การสรรเสริญ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นั่นเอง เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงอยู่กับเราที่นี่ด้วย น้องๆรู้ไหมครับว่าในขณะที่เรานมัสการพระเจ้านั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวภายในชีวิตของเราทุกคนด้วย พระองค์จะเติมเต็มความสุข หรือว่าสันติสุขจากพระเจ้าในชีวิตน้องๆ ใครพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าให้เราบอกอาเมน อาเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามานมัสการวันนี้ พี่อยากก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้า ให้น้องๆได้หลับตาร่วมกัน เราจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า อธิษฐานขอการทรงสถิตจากพระเจ้าก่อน ข้าแต่พระบิดาเจ้าในเวลานี้เราเข้ามานมัสการและเทิดทูนพระนามของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระนามของพระองค์เป็นที่สรรเสริญเทิดทูนเหนือสิ่งอื่นใดพระเจ้า พระองค์ทรงสมควรได้รับการยกย่อง เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงดำรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สมควรแก่การสรรเสริญ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เราจะเข้ามาถวายหัวใจของเรา เราจะเข้ามาถวายชีวิตของเรา นมัสการพระองค์ด้วยสุดใจ สุดกำลัง และสุดความคิดของเรา ในเวลานี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเคลื่อนไหวในชีวิตของน้องๆทุกคนด้วย พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเคลื่อนไหวในชีวิตของเราทุกๆคนด้วย ขอการนมัสการนี้เต็มด้วยการทรงสถิตของพระองค์ เต็มล้นด้วยการสัมผัสของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะให้เราได้ปรบมือนมัสการพระเจ้าร่วมกัน ให้เราร้องเพลงจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดร่วมกันนะครับ อาเมน เราสามารถปรบมือได้นะครับน้องๆ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระ พระนามของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่ง ให้ กสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลง ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้เราได้มีความเปรมปรีและกระโดดโลดเต้นนมัสการพระเจ้าร่วมกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในเวลานี้อยากจะให้เราได้มองไปที่พระพักตร์ของพระเจ้าให้น้องๆได้หลับตาของเราลงและมองไปที่พระเจ้าของเราผู้ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ผู้ทรงอยู่บนฟ้าสวรรค์ และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราที่นี่ให้เราบอกกับพระองค์ว่าลูกรักพระองค์ให้เราบอกกับพระองค์ว่าหนูรักพระองค์ให้เราบอกกับพระองค์ว่าหนูจะนมัสการพระองค์ด้วยสุดใจของหนูขอนำเราพระองค์เจ้าข้าในการที่เราจะนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเราขอประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์เราขอประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดและไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับพระองค์อีกแล้วพระองค์เจ้าข้าให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้า ผู้นำตระการ ล้นด้วยบารมี ให้เราชื่นใจยินดี
เราชื่นใจยินดี
ให้เราชื่นใจยินดี
โอบล้อมด้วยแสงเจิดจ้า
โอบล้อมด้วยแสงเฉิดฉา
ความมืดมาลายหายไป
ย ความมืดมาลายจากไป
สั่นกลัวพระสุรเสียง
กลัวพระสุรเสี
กลัวพระสุรเสียงของพระองค์
ยง กลัวพระสุรเสี
ให้เราได้ร้องสุดใจของเราว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่
ยง พระเจ้า
ฮาเลลูยา
ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ทรงพระชนนิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา
ทรงพระชนนิจนิรันด
พระองค์ทรงอยู่เหนือคืนวันเวลา
ร์อยู่เหนือคืนวัน เวลา
จากเบื้องต้นจนสุดท้าย
จากเบื้องต้นจนสุดท้ายจากเบื้องต้นจนสุดท้าย
พระเจ้าคือพระบิดา
พระเจ้าคือพระ บิดา
พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
พระบุตรพระ
ดุจลูกแกะและดุจสิงห์
ดุจลูกแกะและดุจสิงห์ดุจลูกแกะและดุจสิงห์
ให้เราร้องด้วยกันว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่
พระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ร้องสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยา ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร
ร้องว่าพระเจ้า
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ให้เราได้ร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกกับพระองค์ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ให้เราร้องสุดใจของเราฮาเลลูยา
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ เราร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
นามเหนือนามใด
โอ้ พระนามพระนามเหนือนามใดๆพระองค์ทรงคู่ควรพระองค์ควร ทุกคำสรรเสริญหมดหัวใจของเรา หมดใจข้าร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ให้เราร้องด้วยกันนามเหนือนามใดๆฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระนามเหนือนามใดๆพระองค์ทรงคู่ควรพระองค์ควรทุกคำสรรเสริญหมดหัวใจของเราฮาเลลูยา หมดใจ ข้าร้องพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ให้เราได้ร้องด้วยกันพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกรพระเจ้า พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่พระองค์เพียงผู้เดียวร้องว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ เราร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกรพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เรารู้ว่าพระนามของพระองค์เป็นนามเหนือนามใดๆพระองค์เจ้าข้าและพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ทรงสมควรแก่การสรรเสริญเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียวที่เราจะถวายชีวิตของเราถวายจิตใจของเรานมัสการพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเจิมเราทุกคนโปรดสัมผัสในหัวใจของเด็กๆทุกคนให้เต็มล้นด้วยการทรงสถิตของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอโปรดทรงแตะต้องเราทุกคนด้วยเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการนมัสการในวันนี้ที่เราได้รับการทรงสถิตของพระองค์ที่เราได้รับการสัมผัสจากพระองค์ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงโอบกอดเราไว้ในอ้อมแขนของพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับการนมัสการในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการพระเจ้านะครับ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาท่องจำข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ เด็กๆคะอ่านตามก่อนเลยนะคะเราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญาแก่มนุษยชาติและเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติอิสยาห์บทที่ 42 ข้อที่ 6เอาละค่ะเพื่อที่เราจะจำได้ง่ายนะคะครูหวามีท่าทางประกอบการท่องจำพระคำของพระเจ้าด้วยนะคะเอาล่ะดูนะคะ1 2 3 เราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญา แก่มนุษยชาติและเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติอิสยาห์บทที่42ข้อที่6ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆคะเราทำพร้อมกันด้วยกันนะคะ1 2 3เราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญาแก่มนุษยชาติและเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติอิสยาห์บทที่42ข้อที่6เก่งมากค่ะเด็กๆคะ ก่อนที่เราจะเริ่มท่องจำกันนะคะครูหวาอยากให้เรานะคะที่จะเข้าใจความหมายพระเจ้านะคะทรงให้เราเป็นเหมือนพันธสัญญาให้กับมนุษย์ในโลกนี้นะคะและพระเจ้าให้ชีวิตของเราเป็นความสว่างกับประชาชาตินั่นคือเราจะเป็นความสว่างกับทุกๆคนที่เราพบเจอในโลกนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูหวานนะคะมาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะแต่ว่าอยากจะถามเด็กๆก่อนนะคะว่าเดือนนี้นะคะแล้วก็เดือนที่แล้วนะคะเราได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของกษัตริย์นะคะว่าเราจะมาทบทวนกันนิดหน่อยนะคะว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าเราได้เรียนถึงกษัตริย์อะไรไปบ้างก็เริ่มต้นนะคะกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลนะคะนั่นก็คือกษัตริย์ซาอูลค่ะและองค์ที่สองก็คือกษัตริย์ดาวิดและองค์ที่สามลูกของดาวิดก็คือกษัตริย์โซโลมอนนะคะและโซโลมอนก็มีลูกชื่อว่าเลโหโบอัมแต่ในสมัยของเรโหโบอัมนะคะเด็กๆคะอาณาจักรก็ถูกแยกออกนะคะเป็นสองส่วนก็คืออาณาจักรส่วนเหนือนะคะเรียกว่าอิสราเอลและอาณาจักรส่วนใต้นะคะเรียกว่ายูดาห์ค่ะแล้วก็เรโหโบอัมนะคะก็ปกครองยูดาห์ส่วน อาณาจักรส่วนเหนือนะคะก็เป็นเยโรโบอัมนะคะและยังมีอีกหลายคนนะคะที่ปกครองนั่นก็คือกษัตริย์อาหับนะคะปกครอง อาณาจักรส่วนเหนือแล้วก็อาณาจักรส่วนใต้ก็มีกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะคะ ค่ะและเด็กๆคะวันนี้เราก็เลยที่จะมาเรียนรู้กษัตริย์ของยูดาห์นะคะคืออาณาจักรส่วนใต้อีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เฮเซคียาค่ะเด็กๆคะพูดตามครูหวานนะคะ3ครั้งนะคะพร้อมกันค่ะ1 2 3เฮเซคียาเฮเซคียาเฮเซคียาใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะเรียนรู้จักกษัตริย์เฮเซคียาด้วยกันนะคะ กษัตริย์เฮเซคียานะคะเด็กๆคะเขามีพ่อค่ะพ่อของเขาชื่อว่ากษัตริย์ อาหัสนะคะพ่อของเขาชื่อกษัตริย์อาหัสตอนที่กษัตริย์อาหัสขึ้นครองนะคะเขาได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้ามากนั่นก็คือเขานะคะปิดพระวิหารนะคะแล้วก็ไม่มีปุโรหิตหรือว่าเลวีที่จะนมัสการพระเจ้าในพระวิหารเลยพระวิหารก็รกร้างนะคะแล้วก็มืดเมื่อเขาปิดพระวิหารเขาก็ส่งเสริมประชาชนนะคะให้ไปกราบไหว้รูปเคารพนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะเด็กๆกษัตริย์อาหัสเนี่ยยังเอาลูกของตัวเองนะไปเผาบูชายัญพวกพระต่างๆนั้นด้วยเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยมากเลยนะคะและเมื่อเขาทำสิ่งเหล่านี้นะคะประชาชนและประเทศของเขาตอนที่เขาปกครองก็ไม่ได้รับพระพรเลย และเมื่อเขาเสียชีวิตนะคะกษัตริย์เฮเซคียาก็ขึ้นครองปกครองประเทศแทนค่ะเด็กๆคะเมื่อกษัตริย์เฮเซคียานะคะขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นเขาก็ไม่ได้ทำตามแบบที่พ่อของเขาทำเดือนแรกเมื่อเขาขึ้นเป็นกษัตริย์นั้นเขาก็สั่งเลยนะคะให้เปิดประตูพระวิหารที่ถูกปิดตายมานานนะคะเด็กๆพระวิหารน่ะทั้งมืดทั้งรกร้างแต่เขาสั่งให้ซ่อมแซมประตูเสียใหม่โอ้แล้วเขาก็เรียกปุโรหิตและเลวีให้กลับมารับใช้พระเจ้าในพระวิหารอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ชำระพระวิหารให้ขนสิ่งที่สกปรกสิ่งที่เป็นมลทินออกจากพระวิหารให้หมดแล้วเขาก็ให้ปุโรหิตนะคะชำระตัวให้บริสุทธิ์เลวีก็ต้องชำระตัวให้บริสุทธิ์กลับใจใหม่ที่ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนไม่ได้สั่งสอนพระคำของพระเจ้าเขาทั้ง ชำระตัวเองเสร็จเขาทำความสะอาดพระวิหารนะคะซ่อมแซมพระวิหารนานถึง16 วันด้วยกันแล้วทุกอย่างก็ถูกกำจัดและทำให้สะอาดแล้วก็ทำให้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กษัตริย์เฮเซคียาก็เชิญปุโรหิตและคนเลวีมาทำพิธีนมัสการพระเจ้าทำพิธีถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าเขาสารภาพบาปขอพระเจ้าอภัยบาปผิดของเขาขอพระเจ้ายกโทษให้เขายกโทษให้ประชาชนทุกคนกษัตริย์เฮเซคียาก็สั่งให้มีการเฉลิมฉลองด้วยเครื่องดนตรีด้วยการนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญโอ้พระวิหารก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีอีกครั้งเด็กๆครับประชาชนก็หลั่งไหลมาอย่างมากมายที่จะร่วมเฉลิมฉลองเพื่อจะกลับใจใหม่กลับมานมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วปุโรหิตก็อวยพรประชาชนประชาชนและบ้านเมืองก็เต็มไปด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้าค่ะ ค่ะเด็กๆคะแล้วก็เดือนที่2นะคะกษัตริย์เฮเซคียาก็ประกาศนะคะให้ประชาชนทั้งอาณาจักรส่วนเหนือและอาณาจักรส่วนใต้นะมารวมตัวกันที่เยรูซาเล็มเพื่อที่จะถือเทศกาลปัสกาด้วยกันมีประชาชนมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกากันอย่างมากมายเด็กๆคะเทศกาลปัสกาคืออะไรนั่นก็คือเทศกาลที่เขาระลึกถึงที่พระเจ้าน่ะได้ช่วยอิสราเอลนะคะจากการเป็นทาสในอียิปต์ไงคะโดยจำได้ไหมคะพระเจ้าทรงทำไงคะให้บุตรหัวปีนะคะของชาวอียิปต์ทุกครอบครัวแล้วก็รวมทั้งบุตรหัวปีของฟาโรห์ด้วยนะคะที่จะอะไรคะเสียชีวิตนะคะแล้วอียิปต์ก็ปล่อยให้อิสราเอลได้ เลิกจากการเป็นทาสนะคะพวกเขาก็ฉลองเสรีภาพที่พระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสของอียิปต์นะคะ แล้วเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกานะไม่พอประชาชนก็ตกลงกันว่าเราต้องเฉลิมฉลองอีกแล้วเขาก็ฉลองต่อไปอีก7วันด้วยกันนะคะ เด็กๆคะไม่เพียงเท่านั้นนะกษัตริย์เฮเซคียายังได้ถวายเงินส่วนตัวของตัวเองนะคะให้กับพระวิหารให้กับปุโรหิตให้กับเลวีที่จะดูแลพระวิหารและที่จะถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั้นด้วยประชาชนพอเห็นกษัตริย์เฮเซคียาได้ทำถวายเงินของตัวเองเขาก็เลยถวายบ้างเขาก็ถวายพืชผักผลไม้ที่เขามีนะคะมายังพระวิหารมาให้ปุโรหิตแล้วก็เลวีนะคะและไม่เพียงเท่านั้นเขายังถวาย10 ลดให้กับพระวิหารนั้นด้วย และหลังจากนั้นต่อมานะคะก็มีเรื่องเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นนั่นก็คือกษัตริย์เซนาคาลิบแห่งประเทศอัสซีเรียนะคะ เป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจในเวลานั้นนะคะพวกเขาบุกไปประเทศใดนะคะก็มีชัยชนะไปประเทศไหนๆก็มีชัยชนะมีชัยชนะไปที่ใดก็มีชัยชนะในทุกๆที่แล้วพวกเขาก็เริ่มเดินทางมาเพื่อที่จะมาบุก อาณาจักรส่วนใต้ก็คือยูดาห์นี่นะคะเขาเริ่มเดินทางมาเพื่อที่จะมาบุกเขาปรารถนาจะเอายูดาห์นะคะมาเป็นเมืองขึ้นของเขาและเมื่อกษัตริย์เฮเซคียานะคะทราบเรื่องเขาก็จัดการไปอุดน้ำพุนอกเมืองนะคะเพื่อที่จะให้ กษัตริย์เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูได้มีน้ำใช้นะคะไม่เพียงเท่านั้นเขายังสร้างกำแพงเป็นกำแพง2ชั้นกำแพงรอบนอกและกำแพงรอบในเขาสร้างหอคอยคอยดูว่าศัตรูจะมาด้านใดและเขาก็ยังสร้างอาวุธและโล่เก็บไว้อย่างมากมายเพื่อที่จะเตรียมต่อสู้กับ กษัตริย์แห่งอัสซีเรียนี้นะคะ เด็กๆคะแล้วเขาก็ยังพูดกับทหารของเขาด้วยนะคะเฮเซคียาพูดกับทหารบอกว่าอย่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่ากลัวอย่าท้อถอยเพราะว่าเรามีผู้หนึ่งที่อยู่กับเราและยิ่งใหญ่กว่าฝ่ายของเขาเสียอีก พวกเขาน่ะเป็นเพียงมนุษย์นะแต่เราน่ะมีพระเจ้าซึ่งช่วยเราทำสงครามนี้เซนาคาลิบนะคะก็มาล้อมเมืองนะคะยูดาห์และพวกเขาก็ส่งสารมาให้กับเฮเซคียานะคะเฮเคซียาและประชาชนนะคะเมื่อได้รับก็เปิดอ่านนะคะแล้วเซนาคาลิบก็ได้เขียนในนั้นว่า พวกเจ้าน่ะจะพึ่งพาอะไรเราน่ะไปแต่ละประเทศก็มีแต่ชัยชนะ รู้ไหมว่าเฮเซคียาน่ะหลอกลวงพวกเจ้าเขาน่ะจะให้เจ้าตายด้วยความหิวและกระหายโอ้พระเจ้าของเจ้าเหรอจะช่วยเจ้าให้พ้นจากอัสซีเรียได้พระเจ้าเราไปแต่ละประเทศเขาก็มีพระเจ้ามีพระเจ้าแล้วก็มีพระเจ้าแต่สุดท้ายเราอัสซีเรียก็มีชัยชนะอยู่เหนือทุกๆประเทศอยู่เหนือพระเจ้าของแต่ละประเทศแล้วพระเจ้าของอิสราเอลจะมีชัยชนะเหนือเราเหรอเซนนาเคเล็บนะคะเขาดูหมิ่นพระเจ้านะคะ แล้วกษัตริย์เฮเซคียานะคะและผู้เผยพระวจนะอิสยาห์นะคะก็ไปร้องทูลต่อพระเจ้าเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าโอ้พระเจ้าช่วยผมด้วยพระเจ้าขอช่วยบ้านเมืองเราด้วยเถิดและเมื่อพระเจ้าได้ยินเสียงที่เขาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้านะคะพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์นะคะมาองค์เดียวเท่านั้นแล้วมาช่วยเขาทูตสวรรค์เข้าไปในค่ายของคนอัสซีเรียนะคะได้ทำลายล้างนักรบผู้นำและนายทหารทั้งสิ้นในค่ายตายไปเสีย 185,000 คน ทำให้เซนาคาเล็บนะต้องถอยทัพกลับไปอย่างน่าอับอายจริงๆและเด็กๆคะเมื่อเขาดูหมิ่นพระเจ้านะคะ เขาเมื่อกลับไปถึงบ้านของเขาเขาก็ถูกลูกของเขาเองนะคะประหารเขาด้วยดาบเสียชีวิตเราได้เรียนรู้จากชีวิตของกษัตริย์เฮเซคียาแล้วนะคะวันนี้เราจะนำมาคิดถึงว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตของเขาบ้างเราจะเห็นนะคะว่าเขาน่ะไม่กราบไหว้รูปเคารพนะคะแต่เขานั้นนมัสการพระเจ้าเขาไม่ได้นมัสการคนเดียวนะคะแต่เขาเนี่ยไงคะเชิญชวนประชาชนนะคะเขาเปิดพระวิหารชำระพระวิหารและนำปุโรหิตและเลวีได้กลับใจมารับใช้พระเจ้านำประชาชนให้หันเสียจากความบาปกลับมานมัสการพระเจ้ากลับมาคืนดีกับพระเจ้า เด็กๆคะและชีวิตของเราล่ะเรามีสิ่งใดที่เป็นรูปเคารพในชีวิตของเราหรือเปล่าเราอาจจะไม่ได้ไปไหว้รูปเคารพนะคะแต่ว่ามีบางอย่างอะไรหรือเปล่าที่เรารักมากกว่าพระเจ้าเมื่อเราจะไปโบสถ์ เราอยากจะไปทำนี้มากกว่าไปโบสถ์เราอยากจะทำสิ่งใดมากกว่าการอ่านพระคัมภีร์เราอยากจะทำสิ่งใดมากกว่าการสรรเสริญพระเจ้าเราอยากจะทำสิ่งใดมากกว่าการอธิษฐานนั่นก็เป็นเหมือนรูปเคารพของเรานะคะเด็กๆคะให้เราเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะออกจากใจของเราด้วยนะคะ และเด็กๆคะ กษัตริย์เฮเซคียานะคะเขาเป็นไงคะเอาเงินของตัวเองถวายให้กับพระวิหารเราเองก็เหมือนกันนะคะครูวาอยากหนุนใจเด็กๆนะคะให้เราอะไรคะนำเงินนะคะแต่ละอาทิตย์มาถวายแด่พระเจ้านะคะ10ลดของเรานะคะให้เรานำมาถวายแด่พระเจ้านะคะและพระเจ้าจะอวยพรเราและครอบครัวของเราอย่างมากมายเด็กๆคะเฮเซคียานะคะเขาน่ะมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างด้วยนะคะนำคนกลับใจใหม่นำคนได้มาคืนดีกับพระเจ้าและชีวิตของเราล่ะคะขอให้เด็กๆนะคะดำเนินชีวิตที่จะมีอิทธิพลกับคนรอบข้างเมื่อคนอื่นเห็นชีวิตของเราโอ้คนนี้รักพระเจ้าจังเลย ฉันจะรักพระเจ้าเหมือนคนคนนี้เลยนะ เด็กๆคะให้เรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในความเชื่อเรามาโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่เคยขาดเลยเรานมัสการพระเจ้าจากใจของเราเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราอ่านพระคัมภีร์ทุกๆวันของเราพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างมากมายและพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเรา ด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆคะเมื่อเรามีปัญหานะคะเมื่อเฮเซคียามีปัญหาเห็นไหมคะโอ้กองทัพของอัสซีเรียบุกประเทศของเขาเขาร้องวิงวอนกับพระเจ้าพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาช่วยเหมือนกันในชีวิตของเรานะคะเมื่อเรามีปัญหานะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าจะช่วยเราในทุกปัญหาของเราพระเจ้าจะอวยพรเราไม่เพียงแต่เราครอบครัวของเราเพื่อนๆของเราประเทศของเราและแผ่นดินโลกนี้ทุกๆประเทศด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะสำหรับพระคำของวันนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเราสรรเสริญพระองค์และเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าเมื่อเราทำผิดเราจะกลับใจใหม่เราจะรักพระเจ้าเราจะไม่มีรูปเคารพในชีวิตของเราเราจะให้พระองค์มาเป็นที่หนึ่งโอ้เราจะรักโอ้พระวิหารของพระองค์เราจะนมัสการเราจะอธิษฐานเราจะอ่านพระคำของพระเจ้าและเมื่อเราทุกข์ใจ เราจะอธิษฐานกับพระองค์พระองค์จะตอบเราจากฟ้าสวรรค์ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนได้มีประสบการณ์และมีหัวใจที่จะรักพระองค์มีประสบการณ์ว่าเมื่อเขาร้องทูลพระองค์พระองค์ตอบเขาจากฟ้าสวรรค์ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนพระเจ้าที่จะรักพระเจ้าที่จะรักพระคำรักการนมัสการรักการมาโบสถ์ทุกๆคนนั้นด้วยสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนค่ะ